สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ บุญญานิปารโลกัสสมิงปาติโหติ ปานินันติ ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของมนุษย์และเทวา ขอกราบแทบเท้าพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ คารวะพระพิพันเต สวัสดีเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ก็ขอเจริญพร ท่านมหาเศรษฐี ที่อยู่ทางซูม ทุกมุม ทุกที่ของประเทศไทยขอเจริญพรนะ <laughs> วันนี้ ก็เป็นวันพุธนะครับ ก็มาเจอกันอีกกับในรายการ เล่าธรรมะในรายการ จากดินสู่ดาวนะ วันนี้หลวงพี่ก็ได้นำเรื่องราว พระ ในประวัติศาสตร์มาให้ได้ฟังกันนะครับ แล้วส่วนวันอื่นๆก็จะเล่าไปตามตำนานนะแล้วก็จะเป็นตำบลนี่ <laughs> นะไปเรื่อยๆนะครับ บางคนก็ไม่รู้ว่าพระในตำบลมีใครก็เป็นประวัติของหลวงพี่เองนี่แหละเนาะคราวต่อไป แต่วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเก่าๆในสมัยพุทธกาลนะครับ ก็เอาเรื่องเก่าๆนี่แหละมาพูดเนาะ แต่นโมหลวงพี่ยังตั้ง3จบเลยนะ3ครั้งเลยนะ บางทีก็4เลย มันลืม <laughs> โอเค หลวงพี่จะมาเล่าประวัติของพระเถระท่านหนึ่งชื่อว่านันทะ นะครับ ในสมัยหนึ่งนี่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านได้เสด็จไป โปรด ปรยูนไปโปรด ญาตินะครับ พูดขออภัยนะครับพูดภาษา บาลีไม่ค่อยถนัดเนาะเอาง่ายๆเลยเนาะเอาเป็นญาติที่แรกว่าจะว่าประยูรญาติอะไรเนี่ย <laughs> พูดไม่ถนัดนะ ท่านไปโปรดญาติ ที่ กรุงกบิลพัสนะ พระเจ้าสุโธทนะนั่นแหละ หลวงพี่จะลัดไปตอนที่เจ้าชายนันทะ จะเข้างานอภิเษกสมรสนะ จะเข้าอภิเษกสมรสกับ นางกัลยาณีชนบท นะ ตอนนั้น พระพุทธองค์ ท่านก็ถูกนิมนต์ไปนะ ไปฉันภัตตาหาร เช้านี่แหละ ไปท่านก็ได้รับ ภัตตาหารฉันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้ธรรมะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนที่ท่านจะ เสด็จกลับเนี่ย เจ้าชายนันทะก็มาต้อนรับนะก็มารับบาตรท่านนั่นแหละ <laughs> พอเจ้าชายนันทะได้รับบาตรท่าน แล้วก็เดินตามหลังนะ ท่านก็คิดในใจว่า พระพุทธองค์จะรับบาตรกับเราตอนที่ลงบันไดเสร็จแล้ว พอลงบันไดเสร็จแล้ว พระพุทธองค์ท่านก็ยังไม่มารับนะครับ ท่านก็คิดในใจอีกว่า เดินต่อไปพระพุทธองค์คงจะรับบาตรเรานั่นแหละถึง ประตูเมือง ผลสุดท้าย ท่านก็ยังไม่รับบาตรกับเจ้าชายนันทะนะครับ พอหญิงกัลยาณีชนบทได้รับทราบว่า เจ้าชายนันทะถืออุ้มบาตร ตามพระพุทธองค์ไปแล้ว หญิงชนบทคนนั้นก็ได้รีบ วิ่งมานะมาทักเจ้าชายนันทะว่า ข้าแต่ พระลูกเจ้า ถ้าไปแล้วให้รีบกลับมานะประมาณนี้เนาะบอก ฝ่ายสามีว่า ให้รีบไปแล้วก็รีบกลับมานะจ๊ะประมาณนี้เนาะ ท่านก็ได้ส่งรอยยิ้ม เจ้าชายนันทะก็อุ้มบาตรตามไปเรื่อยเนาะจนไปถึงที่พักของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอไปถึง ท่านก็ได้ตรัสกับเจ้าชายนันทะว่านันทะ เจ้าจะบวชไหมเนี่ย ด้วยความเจ้าชายนันทะเป็นคนที่ปฏิเสธ คือว่าเกรงใจนะครับปฏิเสธพระพุทธเจ้าไม่ได้ก็ต้อง บวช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 ครับ ฉันจะบวช แล้วก็ได้อนุญาตให้ อัครสาวก ของท่านเนี่ย เอาเจ้าชายนันทะนี้ไปบวชนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านก็ได้ อยู่ครองเพศเป็นสมณะ ไปเรื่อยๆ ท่านก็ไม่มีจิตใจที่จะบำเพ็ญสมณธรรมนะครับไม่มี วันไหนเลยที่ไม่คิดถึงนางกัลยาณีชนบทนะเพราะว่า ท่านใกล้จะเข้าเรือนหอนั่นเองนะ พระพุทธองค์ก็ไปชิงมาแล้วนะครับโอ้ พอพระพุทธองค์ได้ทราบข่าวพระภิกษุได้เล่าเรื่องราวกับเจ้าชายนันทะ ว่าบวชมาแล้วไม่ค่อยทำอะไร แล้วก็อยากกระสันจะสึกนะท่านก็ได้มาพูดคุยปราศัยอะไรเรียบร้อยว่า นันทะใช่ ดังที่พระภิกษุที่เล่ากล่าวมาใช่หรือไม่ เจ้าชายนันทะก็ได้บอก กับพระพุทธองค์ว่า ขอ กราบ พระพุทธองค์พระเจ้าค่ะ ตั้งแต่ ออกบวช ไม่มีวันไหนเลยไม่มีวินาทีไหนเลย ที่ข้า พระพุทธเจ้าจะไม่คิดถึงนางกัลยาณีชนบทคนนั้นเลย พอพระพุทธองค์ได้ฟัง คำ จากปากของเจ้าชายนันทะ ท่านเลยบอกว่านันทะ เราจะพาเธอไปดูอะไร พระพุทธองค์ก็ได้ จับมือ เจ้าชายนันทะเนี่ย เหาะไปนะครับไปทีแรกนี้ก็ไปดูนางลิงก่อนนะ อยู่บนตอตะโกเนาะไฟไหม้หนังนี่เกรียมนะครับหางก็ไม่มีนะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นลิงที่ว่าไม่มีขนเป็น กากเกลื่อน เป็นลิงขี้เหี้ยนนะครับประมาณนี้นะในพระไตรปิฎกเขา ได้กล่าวอย่างนี้นะ ก็พา เจ้าชายนันทานี้เหาะไปดาวดึงส์นะครับไปดู นางฟ้าเทพอักษร แล้วก็ไปถึงดาวดึงส์ท้าวสักกะเทวราชก็ได้มาต้อนรับกับ นางเทพอักษรทั้ง500นะครับ พระพุทธองค์ก็บอกว่านันทะ นั่นคือนางฟ้าเทพอักษรบนสวรรค์บนสวงสวรรค์ เธอเห็นนางฟ้า แล้วเป็นอย่างไรเล่า เจ้าชายนันทะก็บอก นาง เทพอักษร เหล่านั้น ล้วนแต่ มีผิวกายงดงาม ยากที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบ แม้แต่นาง กัลยาณีชนบท ซึ่งเป็นพระชายาของข้าพระพุทธเจ้า ก็ยังไม่ได้งดงามแม้แต่ครึ่งหนึ่งของ นางเทพอักษรเหล่านี้เลยพระเจ้าค่ะ พอเจ้าชายนันทะ ตรัสลงอย่างนั้นพระพุทธองค์ก็บอกว่า นันทะ เธอรู้แล้วหรือไม่ว่า ความงามที่เธอเห็น กับความงามที่เธอยังไม่เคยเห็น ล้วนแต่ มีมากมายกว่านี้ แต่เจ้า ยังไม่ได้เห็นแค่นั้นเอง พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสบอกกับเจ้าชายนันทะบอกว่า คนงามนะมันมีงามเยอะ นะเยอะมาก พอ ฟังดังนั้นเจ้าชายนันทะก็ได้เข้าใจ ที่พระพุทธองค์ว่าความงามเนี่ยอยู่บนสวรรค์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าเธออยากได้นางฟ้าเทพอักษรเหล่านี้ เป็นคู่รัก เธอลงไปประพฤติปฏิบัติธรรม อย่างเต็มที่ข้าพเจ้านี่ขอรับรองนะพระพุทธองค์รับรองว่าถ้าเจ้าชายนันทะเนี่ย ได้ประพฤติ สมณธรรมอย่างเต็มที่ท่านเอาเกียรติของตัวเองเลยรับรองว่าเจ้าชายนันทะนี่ได้นางฟ้าแน่นอนนะท่านลงไปเนี่ยท่านก็ไม่รีรอเนาะต่อไปนี้ข้าจะตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติธรรมโดยไม่ปล่อยใจให้หมกมุ่นกับหญิงกัลยาณีชนบทองค์นั้นเลยเพราะนางเทพอัปสรเหล่านี้ล้วนแต่งาม มากมายก่ายกอง เหนือที่จะนับคณาได้นะ พอลงไปปุ๊บท่านก็ตั้งใจ ทำความดีนะ ตั้งใจอบรมตน บำเพ็ญสมณธรรมอย่างเต็มที่พอพระภิกษุได้รู้ว่า เจ้าชายนันทะนี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะ ออกบวชเพื่อจะ เข้าถึงมรรคผลนิพพาน แค่อยาก เป็นคนที่ได้นางฟ้ามาครอบครองเท่านั้นเองพอท่านได้ยินพระภิกษุ โจทย์กัน ท่านก็ละอายใจนะครับท่านก็หลีกเล้น ออกไป ทำ ประพฤติปฏิบัติของท่านอยู่เพียงผู้เดียวนะครับท่านออกไปเนาะ ในขณะที่ท่านจะบรรลุธรรมนะครับ ท่านก็ได้กล่าวคำพังเพยออกมาว่า ไม่มีสิ่งใดที่ตรึงใจบุรุษ ให้ลุ่มหลง ได้มากกว่าสตรี แล้วก็ไม่มีสิ่งใด ที่รัดตึงใจสตรี ให้ลุ่มหลง ให้หลงไหลได้มากเท่ากับบุรุษนะครับ ท่านก็ได้พูดอันนี้ ตรัสลงพระพุทธองค์ก็รู้วาระจิตของท่านว่า ถูกแล้วนันทะ ไม่มีสิ่งใดหรอกที่จะหาความสุขจากจิตใจของคนเรานี้ ความสุข อย่างอื่นเป็นความสุขแค่ชั่วคราว ความสุขแท้จริงแล้วมันอยู่ที่ใจสงบนั่นเองนันทะ พอ พระพุทธองค์ได้ตรัสอย่างนั้นจบโอ้โห โล่งเลยนะครับคราวนี้เนาะนันทะเป็นคนอื่นเลยครับ นางฟ้าที่ว่าสวยๆทั้ง500นางเนี่ยท่านก็ไม่สนใจแล้วครับเพราะว่าท่านได้เข้าถึงสัจธรรมความจริง แห่งการเวียนว่ายตายเกิดแล้วนะครับท่านก็จะไม่ติดในกามภพนะครับ อสรพิษฤทธิ์กล้าข้าไม่หวั่น สางตกมันประจันหน้าข้าไม่หนี ข้ากลัวแต่วัวเขาอ่อนมาลาวี ผิดข้าที จีวรขาดบาดกระเด็นนะครับพิษร้ายของสตรี <laughs> นะครับภิกษุทุกรูปนี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะภิกษุหนุ่มๆนะครับแต่หลวงพี่ ไม่หนุ่มแล้วนะครับแก่แล้ว <laughs> อันนี้ยกเว้น <laughs> น่าจะไม่มีนะ นี่นะครับประวัติของเจ้าชายนันทะนี่ก็ถือว่าเป็นพิสดารคนหนึ่งนะ ผลสุดท้ายนี่พระพุทธองค์นี้ได้ สังคายนาให้ท่านเป็นพระภิกษุที่เลิศในการสำรวมอินทรีย์นะครับ นะเจ้าชายนันทะนี่ท่านเป็นคนที่รูปร่างงามนะครับงามเป็นมหาบุรุษนะครับ ต่ำกว่าพระองค์เนี่ยประมาณ4องคุลีนะครับที่เขาจารึกไว้นะ อันนี้คือประวัติของเจ้าชายนันทะนะครับ ทุกคนนี่ย่อมมีความฝันนะครับเนาะ เราฟังธรรมเนาะคนที่จะทำลายความฝันเราคืออะไรญาติโยมทางซูมพอจะรู้ไหมครับ ความฝันของทุกคนนะมันมี
นะครับแต่ว่าทุกคนจะ เดินตามความฝันตัวเองได้อย่างไรนะครับ เราก็ต้องเอาประวัติของ พระที่ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดี ในสมัยพุทธกาลหรือในสมัยนี้ก็มีนะ คนที่จะทำลายความฝันเราได้คือใคร คือคนที่มาปลุกเรานั่นเอง อันนี้พูดเล่นนะครับ ไม่อยากให้เครียดนะครับ ธรรมะในวันนี้ก็จบนะครับ สำหรับ ประวัติของเจ้าชายนันทะนะครับ สุดท้ายนี้ ก็ขออวยพรให้ ญาติโยมที่ได้ รับชมรับฟังทางซูมขอให้มีเงินเป็นร้อยร้อยล้าน ขอให้มีบ้านเป็นพันๆหลังขอให้มีรถเป็นร้อยร้อยคันขอให้ทุกท่านจงเจริญเจริญเจริญพรจ้ะ โอ้โหพี่หล่อแล้วนอน ไม่มีดอกบัว มองไปนอน
นมัสการครับ นมัสการครับ นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป นมัสการ หลวงพี่ที่เทศนะครับ สวัสดีผู้มีบุญที่ร่วมกิจกรรมซูมในวันนี้ทุกท่านนะครับ ได้ยินเสียงชัดไหมครับ
ได้ยินครับ
วันนี้ หลวงพี่เทศได้ ดีมากนะครับ ยิ่งเทศผมสังเกตดูเห็นท่านเทศมา3 ครั้ง 4 ครั้งเนี่ยการเทศของ หลวงพี่นี่พัฒนาขึ้นมากนะครับครั้งนี้ก็ดีกว่าคราวที่แล้วอีก นะครับขอกราบอนุโมทนาสาธุเปิดประเด็นได้ดี นะครับก็มีนะโมนะครับ แล้วก็มีทักทาย ผู้เข้าร่วม ฟังธรรมทุกระดับทั่วนะครับ การทักทายก็เป็นไปด้วยความราบรื่นไม่ติดขัดไม่มีคำว่าเออไม่มีคำว่าอ้าแต่ก่อนนี้ยังมีเออมีอ้าเยอะเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยนะครับท่านสาธุดีมากเลยครับผม แล้วก็ ดำเนินเรื่องเป็นพระในประวัติศาสตร์พระนันทะได้ น่าติดตามไม่ง่วงนอนเลยนะครับ เสียงท่านก็ ยังฟังชัดราบรื่นได้เล่าเรื่องเป็นขั้นเป็นตอน นะครับแจ่มแจ้งนะครับเข้าใจง่ายก็จูงใจให้ ติดตามฟังต่อว่าเป็นอย่างไรตั้งแต่ นันทราชาสมรสแล้วก็ติดตามพระพุทธเจ้ามาแล้วก็ได้บวช แล้วก็ได้ติดตามพระพุทธเจ้าไปบนสวรรค์ไปดูนางฟ้าไปเห็นนางฟ้ากลับลงมาประพฤติปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงธรรมะ แล้วก็พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ สอนว่าความสุขที่แท้จริงก็อยู่ที่ใจเราสงบนิ่งนี่เองครับอันนี้ก็เป็นการสรุปที่ดีที่ ทำให้ผู้ฟังเนี่ย รู้สึกว่าเข้าใจง่ายขึ้นนะครับว่าการ จะหาความสุขสงบที่แท้จริงนั้นมันอยู่ที่ในตัวเรานี่เองครับก็ตรงกับคำสอนของ พระพุทธเจ้าแล้วก็หลวงพ่อของเรานะครับ แล้วก็ ครบถ้วนในเรื่องของ1แจ่มแจ้งชัดเจน2จูงใจให้ติดตามรับฟังธรรมะ ข้อ3ก็คือแก้วกล้าอยากไปปฏิบัติต่อเพราะว่า ผมฟังแล้วก็อยากจะ นั่งสมาธิมากขึ้นเพราะว่าความสุขก็อยู่ที่ตัวเรานี่เอง แล้วก็ปิดท้ายได้ล่าเริงมีคำกรสนุกสนุก นะครับคำกรสนุกสนุกแล้วก็ได้สาระได้ใจความ ครับก็ ผมได้อัดคลิปไว้ให้ หลวงพี่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆจะส่งไปให้อยากให้หลวงพี่ลองช่วยดูทางหัวไหล่ด้านขวาเนี่ย มันจะมีกระตุกกระตุกอยู่เนี่ย ก็เดี๋ยวส่งคลิปไปแล้วหลวงพี่ลองสังเกตดูนะครับว่าจะแก้อาการตรงนี้ได้อย่างไรบ้างอาจจะเป็น อาการประหม่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับลองพิจารณาดู <laughs> ก็ถ้าทำให้นิ่งๆได้ก็จะดีมากนะครับ อันนี้ก็ ลองไปดูคลิปดูอีกทีหนึ่งนะครับ โดยภาพรวมแล้ว การเทศของหลวงพี่เนี่ยเทศได้ดีมากราบรื่นแล้วก็ชัดเจนแจ่มแจ้ง เข้าใจธรรมะมากขึ้นศรัทธาในธรรมะแล้วก็ในคำสอนของพระพุทธเจ้ามากขึ้นกับอนุโมทนาบุญกับหลวงพี่แล้วก็กับอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านที่ได้ฟังธรรมะในวันนี้นะครับอนุโมทนาสาธุครับ
สาธุ
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
สองท่านนะครับวันนี้